ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างพีมีดีการก่อสร้าง
Put your hate down, boy. Welcome to my zoo. Put your hate inside my big black wild wild. I can still help you. Honey, can you spy the divine ape swine? 'Cause he can't see you.
ในสายเนี่ยก็จะวัดอุณหภูมินะครับความชื้นนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็หน้างาน อำเภอแกลงนะครับระยอง ไล่ก่ออิฐอยู่นะครับ นี่ขั้นตอนก่ออิฐชั้น2นะครับ หลังคาจบแล้วนะครับ อันนี้ก่ออิฐภายนอกนะครับ อิฐมวลเบานะครับ ระบายอากาศด้วยช่องลมนะครับ แล้วก็ทำฝ้าเพดานนะครับ มีช่องระบายอากาศอยู่ที่บนฝ้าเพดานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยข้างบนฝ้าปูด้วยฉนวน โฟม EPS นะครับ ชนิดไม่ลามไฟนะครับ ฉนวน EPS 2 นิ้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหอนก ขนาด 4x4 นะครับ นี่เป็นบันไดลิงนะครับ เพื่อที่โล่งนะครับ มี นกเข้าด้านนี้นะครับ ลงมาบันไดนี้นะครับ ลงมาทางช่องที่เว้นไว้นะครับ แล้วก็ลงบันได ไปชั้นหนึ่ง นี่นะครับ นกลงมาช่องนี้นะครับ แล้วใช้ผนัง ด้านนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ วนซ้ายนะครับ แล้วก็ ลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีผนัง กั้นอีกแผงหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านนี้ก่อทึบนะครับ ด้านช่องตรงนี้ กั้นไว้แล้วก็เปิดช่องนะครับ เปิดช่องให้นกบินลงไปนะครับ ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็แยกเข้าชั้นสองจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมี partition กั้นแผงกลาง1จุดนะครับ2จุดนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้บินไปด้านหลังสุดของตัวอาคารนะครับ แล้วกลับมา ด้านนี้นะครับ ก็พยายามใช้พื้นที่ให้คุ้มนะครับ นี่ก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ เว้นช่องระบายอากาศอยู่60 เซนนะครับ ก่ออิฐขึ้นไป3ก้อนนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวก็ติดช่องลมหมดนะครับ ระบายอากาศ กันแมลงเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้น2เดี๋ยวลองดูชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้บันได
ต้องดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ
ลงเลขคี่นะครับบันได นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง ภายนอกเป็นอิฐมวลเบานะภายในเป็นอิฐบล็อก ห้องพื้นเดี๋ยวก็มาฉาบ อุดรอยต่อแผ่นพื้นนะครับ เร่งนะครับปิดงานน่าจะช่วง ปลายเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานเป็นโครงเหล็ก นิ้วครึ่งนะ อันนี้ก็บริเวณภายนอกอาคารนะครับ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ ถอยอยู่ไกลๆนะครับ ทีมงานใช้แต่รถสีขาวนะครับทีมงานผม นี่ รอบนอกของตัวอาคารนะครับ ขนาด 8x16 นะครับมีหอ 4x4 นะครับทางลงเป็นช่องบันไดนะครับแต่ให้ลงง่ายนะครับโดยที่ไม่ได้เทบันได หอนอกนะครับมีแค่บันได ทางลงชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ภายนอกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ด้าน หลังบ้านนะครับใส่พัดลมดูดอากาศนะครับด้านหน้าบ้านนะครับก่อปิดทึบนะครับ มีช่องลมแค่ด้านข้างนะครับข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ลมเข้าจุดนี้แล้วลงเข้าไปในตัวอาคารแล้วก็ไปออกข้างล่างนะครับเข้าข้างบนออกข้างล่างนะครับแล้ว ไอ้ที่เห็นเนี่ย คือมี4ล็อก4ล็อกนะครับข้างละ4ล็อกก็2ข้าง8ล็อกแต่ผม เปิดลมแค่บางส่วนนะครับไม่ได้เปิดทั้งตัวอาคารนะครับเปิดเท่าที่ผมต้องการนะครับ เดี๋ยวจะระบายลมออกมาด้านหลังนะครับ ปกติถ้าเข้าข้างหน้านะครับก็จะออกข้างหลังแต่ของผมจะติดด้านข้างนะครับมันขึ้นอยู่กับ ติดไม้ตีดังข้างในด้วยนะครับว่าเราจะบังคับวงบินไปทิศทางไหนนะครับ ก็ ตัวอาคารนะครับจะไม่มีฝ้าเพดานยื่นออกมานะครับชายคา ผมจะทำไว้เสมอ ตัวอาคารนะครับ ก็จะก่ออิฐ ผมจะเทเสา3 เมตรนะครับแล้วก็ตั้งดังขึ้นไปอีก60 เซนนะครับก็คือก่ออิฐขึ้นไปอีก3ก้อน แล้วผมก่ออิฐไว้ริมนอก ชิดริมนอกของตัวอาคารนะครับ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก่อชิดริมนอกนะครับถอยเหล็ก หลังคาเข้าไปประมาณ8เซนนะครับ8 ถึง 10 เซนนะครับ แล้วปิดทับด้วย เชิงชายนะครับเชิงชายหน้า8ติด กันนกกระจิบเรียบร้อยนะครับข้างใน นี่นะครับ เดี๋ยวฉาบแล้วนะครับจะเสมอกับเชิงชายนะครับสวยงามครับ ไม่มี แมลงเล็กแมลงน้อยเข้าไปได้แน่นอนครับ นี่ก็โดยรอบตัวอาคารนะครับ ก็ จบที่2 ล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ หลังนี้นะครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมนะครับเทพื้นรอบบ้านอันนี้ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับ เทพื้นรอบบ้าน นี่ภายนอกของตัวอาคารนะครับทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายด้านขวา ก็เป็น ช่องลมระบายอากาศนะครับ ซึ่งจะพา อากาศด้านนอกนะครับเข้าไป ลงด้านล่างนะครับแล้วก็ออกข้างล่างนะครับเข้าไปที่ผนังชั้นใน เดี๋ยวจะมีก่ออิฐบล็อกนะครับ เบิ้ลผนังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ช่องเข้าผมก็จะอยู่ทิศใต้นะครับ รับกับหลังคาพอดีฮะ เดี๋ยวล็อกนี้ผมจะก่อ ใส่ช่องลมไว้นะครับแล้วแผงนี้ก่อปิดทึบนะครับแผงของหอนกนะครับ นี่นะครับโดยรอบของตัวอาคารนะครับ ก็ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้องควบคุมไว้ ใต้บันไดนะ1ล็อก ก็เดี๋ยว ก่อไว้อย่างนี้ครับ นี่นะครับ แล้ว ผมจะ ก่ออิฐ บล็อกนะครับอีก1ชั้นนะครับ ที่ ริมในเสานะครับอันนี้เสาผมน่าจะเป็นหน้า25นะครับ จะเป็นเสาหน้า25แล้วก็ก่ออิฐมวลเบาชิดริมนอกนะครับก่ออิฐบล็อกชิดริมในนะครับมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ประมาณ10 ถึง 12 เซนนะครับ ก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะก่อไว้อย่างนี้ครับไปหยิบให้ดู เดี๋ยวผมก็ ก่ออิฐประมาณนี้นะครับอิฐบล็อกอยู่ชิดริมภายในนะครับแล้วก็ชักรองสวยงามนะครับ มีช่องว่างอยู่ตรงนี้ประมาณ 10 ถึง 12 เซนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะมองขึ้นไป ชั้นบนนะครับที่ชั้น 2นะครับ นกขึ้นลงทางนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ จะ ตรงขึ้นไปที่หอนกนะครับแล้วขึ้นไปทางช่องที่ผมเว้นไว้นี่นะครับ จะออกไปชั้นบนสุด ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไซนี้จะไม่มีพื้น ชั้น 2ไม่มีพื้นหอดาดฟ้านะครับ เป็นฝ้าเพดานแทน นี้ก็ เดี๋ยวมาชมกันครับว่า ถ้าเป็นฝ้าเพดานโครงเหล็กก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ
ครั้งละ1 เม็ดวันละ2 ครั้งก่อนอาหารเช้าเย็นอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภคมีผลในการลงมือรักษาโรคฟอร่าคอร่าจากห้างขายยาเทพประทานพรฟอร่าคอร่าสิคะ
นี่นะครับ ฝ้าเพดานสมาร์ทบอร์ด ยิงฝ้าใส่กับโครงเหล็กครับเพื่อที่ผมจะได้เอาไม้มาฝาก ไว้ที่เหล็กได้ครับ นี่นะครับ เราจะติดเม็ด20เม็ด20ไปจนสุดเลยนะครับ เม็ดยี่คูณเม็ดยี่นะครับฝ้าเพดาน นี่ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ทีมงานเรา เดินเต็มทุกจุดนะครับไม่ต่ำกว่า 3 ถึง 4 เซนนะครับทุกจุดที่รอยเชื่อมนะครับ เก็บงานสวยงามครับ นี่ ถูกต้องตามหลักวิชาการแน่นอนนะครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมไม่ต่ำกว่า 3 ถึง 4 เซนแน่นอนครับ ทุกจุด ก็ขอฝาก ผลงานและก็วิธีการทำต่างๆนะครับจุดไหน ไม่เข้าใจขาดตกบกพร่องตรงไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ ต้องการให้ทุกคนนะครับ ได้ทำได้ด้วยตนเองนะครับ แต่ท่านไหนที่ไม่มีเวลาไม่อยากทำยินดีครับผมยินดีรับทำให้นะครับ ทีมงานพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ ก่อสร้างอยู่ทั้งหมด3ที่นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จที่นี่ถึงจะไปขึ้นที่อื่นนะครับ เหมือนที่บอกนะครับที่พนัสนิคม พรุ่งนี้ก็แล้วเสร็จนะครับ รอเคลียร์ของเคลียร์พื้นที่แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปหน้างานใหม่นะครับ ก็หน้างานใหม่จะเป็น แบบหอนกนะครับ แบบช่องลิฟต์นะครับ เป็นห้องบินเล่นผสมกับช่องลิฟต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไป ตอนที่ขณะทำเดี๋ยวผมพาไปรับชมอีกทีนะครับ
คนไทย
ก็ตอนนี้ก็
คิดจะทำอะไร
ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
ไม่แพ้ชาติใดในโลกทอฟฟี่พลอยแดง
มีอัปเดตเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ
โครงการส่งเสริมปลูกกาแฟและรับซื้อถึงจังหวัดตราด
ผมก็ จะมาถ่ายทำ ให้ชม
การปลูกกาแฟ
กันอีกทีนะครับ
อาราบิก้า ทุกตารางเมตร
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ที่เราหวงแหน กลายเป็นเหมือนโครงการส่งเสริมการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าทอฟฟี่พลอยแดงจังหวัดชลบุรีระยองปราจีนบุรีจันทบุรีสระแก้วและจังหวัดตราดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทอฟฟี่พลอยแดงโทร061